วันนี้มาหาพี่แดนนี่กับพี่วิน
มาหาน้องเอ็มเจกับน้องมิกกี้ค่ะ
วันนี้มาหา MJ ค่ะ
แบงค์เท่านั้น
วันนี้มาหาต้ากับอัดค่ะ
มาหาต้าอัดค่ะ
มาหาครูต้ากับณนนท์ครับ
วันนี้มาหาพี่มาสุกับพี่ตีค่ะ
พี่โง่เฮง
มาเชียร์น้องใบตองค่ะ
MJ แล้วก็มิกกี้ครับ
วันนี้มาเชียร์ครูต้าณนนท์ค่ะ มาสุแล้วก็พี่ตีค่ะ
มาหาคนขวามือเนี่ยครับ
อุ๊ยมาหาเด็กๆทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่เขาหล่อกันทุกคนค่ะ
มิกกี้กับ MJ ครับ
มาให้กำลังใจนะครับผมตัวเองนะ
ตาอาดค่ะมาหาพี่อาร์ตค่ะ มาหามาสุกับพี่ตี
มาหาพี่เดนนี่กับพี่วินครับผม
เอาวันนี้นี่เลยครับมาหานี่ต้านันคุณนะครับ ขอให้ตัวเองสู้ๆครับ yes
คู่พี่มาสุมาหาพี่แดนนี่กับพี่วินครับ
ครูต้ากับณนนท์ค่ะ
มิกกี้ MJ ครับ
มิกกี้ MJ ครับผม
มาหาน้องใบตองค่ะ
มาหาพี่ตีค่ะ
มาสุ and ตีตีสู้ๆนะคะ
มาหาคู่พี่ต้ากับพี่ณนนท์ค่ะ
เชียร์คู่ไหนเหรอ เมื่อกี้แอบเห็นคู่พี่แดนนี่กับพี่วินแบบ เสียวมาก
มาหาพี่มาสุกับพี่ตีค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ